ใช่นะ
นั่นไป
ฮอดชามแล้วคือบ่ขึ้นอยู่ เอาเอ๊บเอ๊บ เอาเสียงข่าวพ่อเราค่อย
ดันดันมา
เฮ็ดได้ทับหัวกันตายมันได้ได้แข็งได้มา อึ๊บ
ดันมา
ดัน
ตีนเหยียบตีนมันนำ
ไปลงไปลงกันตีน
ขึ้นเอา
แห้งขึ้น
โอ้
เดิน
เอ๊บ เอ๊บสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอ๊บ เอ๊บ เสียงขอเสียงแน่เอ๊บเอ๊บ บัดเสียงนะจัก เป็นเฮงล่ะ โอเค โอเคเรียบร้อย มาลุยแล้วละ
ลุยได้บ่นะบ่เตียง
เออฮะ เอาเจ้าสิรอยังแดดมาให้ฮ้อนให้เมื่อยแล้ว เนาะ
ตื่นมาหลดพอที่เด็ก
มามาสากรสีนั่นเดี๋ยวมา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  เช็คข้าวก่อนได้มันต้อง ต้องเติมพลังพลังก่อนไหม ด้วย
ก่อนเนาะ
ฮะ
ร้อยที่ก่อนเรา
เออ เว้นมัน เอา โดยอันเลือกเอารถได้ไผ่มักตัวใดได้เอา แม่นอิงตามมักอิงตามผู้ยาก
ลังบัญชาเอาเอาตัวร้อยห้าสิบนี่
ร้อยห้าสิบ
โอ้คือสิ
โดย
กันฮ้อนกันแดดแน่
กันเด็
ร้อยห้าสิบนี่
อ่าอ่าอ่า
กันแดดแน่
โดย อ่ะเอาตัวใดก็เลือกเอาเด้อ
ตัวนี้มันยาวหลาย
อ่า
ร้อยห้าสิบเนาะ
เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกัน อ่าเบิกงามยามดียกเสาเฮือนเสาบ้าน น้องปลาเมื่อนี้ ปลาโต ตื่นมากันหน้าเช้านะจังหน่อย เพราะบ่ได้ค่อยตื่นเช้า
โทรหาเบาสงสัย
บ่
บ่ติดติดอยู่
ติดอยู่แต่บ่ครับมามาแต่ขับรถติหั่นน่ะ
โทรหาสบุนสบุนเออคนสิตามให้พ่อว่ะปัดสบุนโทรโอ้ยังบ่ติดอยู่เด้อพ่อ
อันนี้เพิ่นยกเพิ่นยกเสาอันนี้ไว้ถ่าเนาะ อ่าโดยเสาควันเสาเลิกเสางาม
เพิ่นว่าแปดโมงสิบเลยครับเพิ่นมาเลยฮะมันทันได้เช้าพันเด้อเพิ่นว่า
แปดโมงสิบเนาะโอ้เสียดหน่อยนึง
เจ้า
โดยโดยโดยเอาบ่เป็นหยัง
บาทนี่พี่น้องเพิ่มกันแถวเลยเนาะอ่าคนละปองละปอง
เอาเอาประตูนะประตูนะ
สบายดีบ่เตียง
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยอ่ะอ่ะ เอาตัวไหน มายาวมายาว
บ่แล้วก็มันมันหน่อยโพดตัวนี้เอาเอาร้อยพี่เราก็
อืม ฮะ กินตอนใดข้อยก็ตื่นมากีตาท่านได้แก้ข้อยก็มาเลย
มื่นจังว่าดิ
มื่นตาเมาขึ้นมาแบบ
สบายดี
พอพี่แล้วบัดนี้ ไปรับเลย
ฮะ
ไปรับเลย
โอ้ยเนาะ อ่าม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 า อ่า
เหยียบลงน้ำในตีนเสา
เออมาเรียกกันมากัน
ขึ้นขึ้น
ขึ้น
ขึ้น
เหยียบตีนเสาน้ำเลยมันเดินขึ้นสูงเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค
มือเด้อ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 
อ่า
ถือไม่ได้
แข่งมือเดี๋ยวนี้เพิ่น
เล่นเลย
แข่งอื่นได้ใช่
เงินเสียเงิน
บอกแข่ง
อ๋อ
นี่เด้
โอเค
ร่างกายแข็งแรงเด้เหตุการณ์เหตุงาน
บุญเนาะ
เออ
กินน้ำเร็วเร็วเลยเสานี่
เลยเนาะ เป๊ะเลยบัดนี้
ปิดไปทางไหนดิ
ปินเขานะเบิ่งผู้
เอางัดทั้งงัด
เบิ่งทางไหนว่าหมู่หมู่หมู่ชีวิตที่
ได้บ่ได้บ่
มันจะปินยังไง
ปินหูคานตัวนี้เขาไหม
เป็นหูคานนี่ตุ่มหมุน
เออหมุนไป
หมุนมาพี่
พี่น้องเลยเนาะ
เอา
อ่าสบายดีเด้อ
คนละทาง
โดยสบายดีสบายดี
หมุนที่บ่
มา
หนึ่งสอง
มามามาพอดีเลยมาหลายคนซอยกันพอดีเลยอ่าหลายพีหรือเปลืองไก่หลายไปไงก็เฮ็ดเฮ็ดงาม
เพื่อเพื่อควานอีกอะไร
เออบ่ย่านเปลืองนะขอแต่มันมีเถอะ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ
สบายดีเช่นกันพี่น้อง
เอาเข้ามาเอามาเลยได้ละไว้เขาเดินด้านแพ้ต้องหามเนาะนี่
มาหนึ่งสองสามใช่นะฮอดชามแล้วคือบ่ขึ้นอยู่ เอาเอ๊บเอ๊บเอาเสียงข่าวพ่อเราค่อย
ดันดันมา
เฮ็ดได้ทับหัวกันตายมันได้ได้แข่งได้มาอึ๊บ
ดันมาดันไปเออดันไป
ไปเด้อไปเด้อ
เจ็บมัน
ปั๊บปะ
เขียนเลยเขียนออก
เชียร์หนึ่งสองอึ๊บ
เออ
มันจะค่อยเตาะเตาะ
เออแรงต่อถึงเหรียญถึงได้หรือเปล่า
ฮะดูดูก่อนสิได้อยู่ดอกแต่ว่ามัน
โอเค
มันได้อยู่ติมันเพียงอยู่ติ
พอได้ไหมตัว
มันบ่งวยติโอเคโอเค
บ่ได้
ตัวมากค่อยก็ได้
ยื
โอ้เจ้ากะกล้ามอยู่แล้วเจ้าน่ะเออ
ตกกล้ามอีกตัวไปตื้นบ่
เฮ้ยคือที่ได้ไป
เอาผู้เดียวจะบอก
โอ้ยช่วยกันแล้วช่วยกันนี่แหละ
เพราะคนนั้นยันยันยันมันหัก
พี่รถ
ว่าหันกล้ามมาใส่เดี๋ยวเอาผู้เดียว
ก็ช่วยคือเก่า
คือสิได้เอาเสียงข่าวสิดอก
เดี๋ยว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 
มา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 
เที่ยงก็เป็นยังไงบ่
ฮะ
ชุดอีกบ่
เที่ยงก็เป็นยัง
ไอ้ตีนเที่ยงก่อนบ่
เออ
เอาเนาะ
มาเอาเอาฮึบเอ้ย
ต่อมือ
เสียงเสียงขาว
ปล่อยขึ้น
โอเค
เอา
โอ้เสียงขึ้นเฮงมันก็ไปเองในเช้ายากใช่
โอเคเลย
มาแล้วควร
เอามูยกเด้เขาใส่เสียงเนี่ยเขาใส่เสียงช่วงก็ให้มูยก
นี่ เตะบา
เดี๋ยวเห็นได้หน้าแดงเลยหน้าแดงแต่หน้าแล้วเนาะแห้งบ่ออก
เบ่งเอาชื่อได้โอ้ บ่ได้ออกเฮงวะบ้าเรากับโอ้ เนาะ
ยศอยู่
ไปเฮ็ดขี้ได้ปานนะ มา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 
มาเข้ามา
หนึ่งสอง
สอด
เอา อะไรอะไร อะไรจุดเจืออะไร
เอาไปเอาไป
เฮ้ย เฮ้ย
ข้างหลังเจ้านะ
เ
เลยเลยเนาะ
ฮึบฮึบ
เลยมาพี่
ไปไหน
เอียงแล้วนี่
ไปคืนไปคืนเติมทางมา
ทางไหนพี่พี่บ่
หาใน
ได้มาคืน
พี่แห้ง
มาพี่แม่เอามาเอาไม้มาพี่
เสามาเที่ยงเลยตีนมาเที่ยงเลย
เงียงสิ่งอันตรายเลย
ลงมาพี่เลยแล้วนี่
โอ้ย
โรงงานเขาเฮ็ดบ่เที่ยง
เขาจะไปอยู่ที่อื่นท่านี้ลงโป้แฮะ
เห็นบ่ไป
อันนี้
มามามา เอาสลีมมาห้องไว้
ลิมใช่ลิมนี่
ลิมมาไหม
บ่ได้บ่ได้
เอา
ทำหัวกันตายเนี่ย
แห้งโพดเนาะ
ห้องมือนี่บ่
กับเสานั่นกับอันหนึ่งคือกันนะ
ห้องบน
นั่นแหละจังหวะ
ต้องห้องไว้
อยู่หักจะหมด
ขับเลยเด้ลิมมา
เบิ่ง นั่นไหน
หลังจากมันโค่นมัน
เบิ่งนี่ เอาได้ปะได้ปะ เออ
เดี๋ยวบ่
ได้บ่
เอาว่าแห้ง
ข้างนั้นอีก
เอาอีกเฮาอ่ะ
ทั้งทั้งเฮานี่บ่
ได้บ่เอาดินบ่เนาะ
อะไรบ่
ทั้งเก่าทั้งเก่า
ทั้งเก่า โอ้ยไปเลย
เออยานลงยานลง
เออพอมัน
บ่บ่ได้บ่ได้บ่เน้นบ่เน้น
ยังบ่ได้เลย
บ่ได้
ย่านนี้เบื้องผีเบื้องเบื้องผี
เดี๋ยวเอาดีไปก่อน
ซื้อก็มันคว้าเอาเบื้องนี้
ไม่
ดินเอาทองตัวมันหนานี่
อันตรายพี่
ทางนี้เด้อ
มาตั้งทีมาตั้งที
บ่ได้เลย
มันบ่แน่นน่ะคนจับไว้อยู่เลย
เดี๋ยวไป ถึงมาสิเออ
มึงเลย
ห้องห้องห้องแจมันห้องมุมมันมุมนั่น
ก็ยังดึงงักงักอยู่เนาะ
บ่ยันปาดตีบ่
ได้เลยติ
ปาด
ดูดู
ฐานนั้นมันบ่เนาะ
เอา
เอา
มันบ่แห้งเต็กแบบนี้
แห้งยกขึ้น
แห้งแห้งขึ้นแห้งเต็ก
ยกขึ้นพอเบอร์นี้บ่ได้มีได้ได้มั้ย
ห้องท่านเน้นๆก็ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวห้องห้องเจของเจ้า
เนาะย่านแล้วบ่ย่าน เราไปยกต้นนะเราไปแนบต้นทางหลังได้
แม่น
เอาไปไหนเลยเนี่ย
บาทเดียวได้นี่น่ะ โป๊ะใช้งอนในบาทเดียวแล้วไม่ต้องเอิ้นรถปตึงๆก็ได้
มันต้องว่าอย่าง
ดี
งานลองดูงานลองก่อน
กิ่งเดียวกิ่งเดียวแม่นยะพอ
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลย
ปุกปุกปุกแล้วอยู่วัดผู้ละบัด
ฮัลโหล มรณกรรมเด้อ
เอาว่าเพื่อให้ระมัดระวังได้ว่าเพื่อให้เป็นย่านเนาะเดี๋ยวคิดว่าถือเบาเอาง่ายได้ว่า
แม่น
เฮ้ยเป็นยังดอกโอ้ย
ปล่อยลงดูค่ะค่อยๆปล่อยดู
เออ
นี่นี่นี่ โอเคแล้ว
เป็นเนื้อห้องเนาะ
ได้แล้วบ่โอเคแล้วแค่นี้ก็
ยังยังทำนะ
ใช่ละ
ต้มบ่
ไปแล้วพูด ชื่อไก่มา
พุ่มพวง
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 พอครัวบ่เออพอครัวแล้วนะ
เสาที่หกบอกพี่น้องไงบ้างแม่นบ่ล่ะ
ฮะ
เสาที่หกพี่น้องเนาะ
สี่ห้าหก
อ้าวไป
มาไรสวยแห่งเดชไรพี่น้องเอ้ย
เอารีบของแล้วนี่
อ้าวให้มีห้ามีห้าบาทนี่
เออมาหนึ่งสอง อย่าแห้งแต่เสียงเด้อนะอื่นก็แห้งเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะใส่ผู้เดียวก็ได้เสียงนะ
เฮ้ยเอาขึ้น
เออเด้อจับเด้อจับหุ้มเข้าไปหุ้มเข้าไป
มามาเรื่อย
มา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 
ไป
ข้างนั้นเด้อ
แข็งแข็งแข็ง
ไอ้
อืมห้องก็ยะ
เอาแล้ว
ยังจะบุมีแห้งจับกล้อง
เจ้าจับไปเรื่อย
ที่ทางกู
เจ็ดแปดเก้าเสาพุ่นเลย
พูดมาทางนี้
ซ้ำบ่รอซ้ำบ่
ซ้ำบ่ ได้
เออ นี่นี่ทาง
มามา
นี่บ่
นี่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 ไปไป
เรียกกันจับกับประธาน
เออพอพอพอ
ให้
พอตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มันงืองางงืองางอยู่นี่
นอนใส่รีมาเถอะนะ
มารีบมาฟังนี่ฟังนี่ก็ได้
พูดพูด
ฟังนี่ก็ได้นี่
ริมแรกได้ไป
แม่น
พี่น้องเลยเนาะอ่ามันนี่ก็ค่อนข้างจะแดดเด้อพี่น้องแดดแห้งเยอะ
เด้อ
ฟังเลยเนาะ
เด้อ เออ เออ ฟังนั่นฟังนั่นใช่ฟังนั่น
เนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกมา
บ่บ่ฟังนี่มันเจ็บแล้วพอฟังนั่นมันมันเงื้องฟังนั่น
เรียมมันนะ
เอาเอามาอีกดูเอามาอีกดูเพิ่มมา
เบิ่งดูเบิ่งดูอันดิ
เงินไปอีกอย่างนี้เลขออกนี่นี่
แต่มันก็เชียนเอาได้บ่เชียนเอาแต่ว่ามัน
เงินพอตัว
เอา
เลยเก็บเงินอีกข้างหน้า
ขอประกาศนี่นี่
เงินที่อะไร
พอแล้วใบหาชีพนะ
ฮะ
แม่นั่นนี่ทูนออกแต่ถุงนี่
ฮะ
นี่ถุงหลังนี่
คือไว้แท้เจ้าของ
ยังดีได้นี่เนาะ
แม่นบ่
ก็บ่มีเจ้าของบ่
เปิดเบิ่งดูในคลิปนะ
ได้บ่แต่ว่า
ได้เลย
บ่ได้แล้วครับ
เรื่องงานงาน
เอาเอาเอาเขาอีกบ่บ่บ่จ้าจานเขาพอจ้าจานเขาเบิ่ง
หมุนหมุนเหลี่ยมมันถึงหูนะ
เออก็ได้อยู่เน้นๆอยู่
ไปกูเก่า
อ่า
อย่ามาใกล้ทางนี้เด้อ
จะมาคุยเบิ่ง
แม่ของเจ้าบ่บ่เตียงนี่
ฮะ
คอยได้เก็บนี่
บ่เฮาเฮาจำได้ว่าเฮาชันยางไปทางนั้นอยู่
จำได้บ่
อืม
แต่ว่าผู้ว่าของไผเฮาได้เก็บเฮาสิเอาไว้ของเจ้าแหละ
บ่
จึง เอาไว้ให้เจ้าของเพิ่น
เอาเอาไว้น้ำเฮามันก็เบิดแล้ว
เนาะเฮายังมักชื่อใช่ของไผชาวบาตุน
เว้ย
บ่แม่นบ่
เอาจังซี่
บ่ทันได้เอาจังได
บ่แจ็คว่าของไผแหละ ไปไปชื่อน้ำเย็นๆน้ำก้อนมาสู่เพิ่นกินนี่
แม่นความ
จบ
แม่น
บ่ได้ยาก
มามามา
จบ เออ
บ่ของข่อยมันบ่คือกัน
เอาเลยนะ
คือกันบ่
เออ
หนึ่งสองไป
เราใส่เก็บไว้ก่อนเด้อ
ได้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 
เข้าเด้อเข้าเด้อเข้าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้
ตีนเหยียบตีนมันนำ
ไปลงไปลงกันตีน
เอา
แห้งขึ้นโอ้เดินเออ
ขึ้น
ขึ้นโอ้เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆลงนี่มือเด้อ
เด้อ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 
ไปเด้อ
เด้อออกมา
เอาดันตีนครับ
มามา
ไว้ก่อนเด้อ
เออเอารถ
เออ
เออเยี่ยม
มันมารีบมาบ่ได้นี่ได้นี่นะเบิ่งกว่านี่
มันเอาไป
บ่งัดงัดบ่งัดงัดมาพี่ด้วยพ่องัดงัดมาข้างนี้ก็ดูบ่นะเตะเตะมาเตะตีนแม่นนั่นคือมันเนียนกันแล้ว
ไอ้เหี้ยตีนกันเรื่องเดียวมันก็เดิมนะ
เด้อโอเคโอเคโอเคมึงดู
นั่นบ่ตัวเอียงไปพุ่น
ได้แล้ว
เออเนียนอยู่เนียนอยู่ได้แล้วได้แล้วเนียนแล้วบ่ใช่ก็ได้
กลางเนี่ยอยู่เสาแล้วเรื่องเฮงเลย
ฮะ
ตัวไหนน่ะเสียเนาะอ่าตัวน่ะตัวกลางหั่นเนาะเบิ่งไหมตัวกลางตัวเราจับฮะ
เช้าโคตรเช้าโคตร
เท้าโคตรบ่
เช้าโคตร
เอ้าบ่ได้ไปเหยียบให้มันโคตรแล้วบ่ไปงอยมันโคตรละ
เออแต่เอาลงพุ่น
โอ้
เราบ่แห้ง
บ่อนเสามันมันมันแบบว่าเพิ่นเพิ่นรอไหม้ตลอดเลยแบบแบบแบบ
เสาบ่แห้งดีบ่
แม่ ยังใช่ได้แห้งแบบคล้ายๆว่าเฮาเราเราก็เฮ็ดน้ำบ่ทันนั่นแหละเฮาต้องไปชั่งเอาแหละแล้วแห้งเท่าใดเท่านึงแล้วเพิ่นเอามาเลย
คะแนนอย่ามาชูนมันแล้ว
อืมดีพยายาม
เป็นยังเป็น
ล่างมันโกงเลยยังบ่เต็มที่พี่น้องเอ้ยมาป้าไว้มันก็เลยโกงแน่นิดนึงเนาะขามัน
เอาเดี๋ยวเบ็ดเอา
มันนักซื้อดอกบ่บ่ตามบ่ตาม
หนึ่งสองอึ๊บ
เอามาซื้อๆอันไม้งันไปเนี่ยไปไปไป
เอา
ไปไปเรื่อย
ลุม
เด้อเด้อเด้อ
เด้อเด้อ
อะไรอันหลายคนนั่นแหละสิ่งสำคัญ
อันนี้
เอาคิดว่าผู้นั้นจับคิดว่าผู้นี้กับผู้นี้จับชุดแล้วรถไผก็บ่อยากจับ
กูไปได้หมด
เออเอ้ยคนคิดว่าเจ้าจับอยู่ว่ะดีๆได้หลายคน
บ่บอกกันครับ
เออ
ผู้ใดก็ไว้ใจว่าผู้หนึ่งจับ
แม่น
บ่อยบัดนี้
สุดท้ายรถไฟกับบุมีไฟจับจักคน
เนียนๆอยู่ป่ะ
ได้
โอเคโอเคมามามาเหลืออีกชีต้นสุดท้าย
เอาต้นไหนก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้นข้างๆเนาะมันโคตรแรงเขาคิดเลยว่ามันมันเหนื่อย
กินเลยเปลี่ยนภาคแม่นประธานป้องแล้วบัดมากินนี่บ่ยาวซะแล้วเมื่อกี้นี่
เปลี่ยนกันเอาบ่ทันฮอดได้นี่
ภาคได้บัดนี่
เตี้ยๆออกไปยาวๆเข้ามาบัดนี้
เตี้ยออกไปยาวๆเอาบัด
เอามา
ยังไม่ยังอยู่เลยเสาเลย
อึ๊บ ตูดมาตูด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  อ่า
ตูดอีกพลิกพลิก
มา
พลิกพลิก
ฮะ พลิกไปชิบ่
พลิกหาลายพลิก
พลิกหาหู
พลิกหาหู
พลิกหาหูตาย สั่งว่า
มันเปิดหาหู
เนาะ อ่า เห็นได้ไหนไปอีกบ่
ได้มาเนี่ย
เอายกขึ้นเลย
มาเลยมา ปึ๊บ เอ้ย ตูดมาตูดตูดตูด ตูดมา เอาพี่น้องแข่งมือแข่งตีน อืม เอางัดตั้งงัดบานนี่
พี่น้อง
งัดไปกันมาบ่ไปครับ
ไอ้เบิดเฮงแล้วบอกคำไพ
ทางพี่เนาะ
ได้บ่พ่อใหญ่
เออหาคนนั้นนะทางพ่อใหญ่น้ำ
เอา
ทำสร้างได้เนาะ
เอาพอพอ
ได้บ่เพิ่นว่าพอแล้วเพิ่น
ตั้งไว้ก่อนแล้วจึงเซียน
โอเคบ่
ฮะ
ยำยำหนึ่งชายหนึ่งตัว
โอเคก็เคเอานี่แหละ
ได้แล้วได้แล้ว
มามาตัวนี้บัดนี้
ใช้ดอกใบหญ้าเพิ่นสูงอยู่
ฮะ โอ้ยเพิ่น เพิ่นกอดไว้เดียวก็แล้วได้น่ะ อ่า เวลาตอกหันตอกนี่สูงๆนี่ใช่เพิ่นรถ
ยังยอกให้ยึงได้เนี่ย
มันยิงนะมันยิงตอนเช้าชีวิตได้ เออพอยิงนี่หรอก มา เอ๊บ เอ๊บมา ตูดเข้ามาตูด ตูดมาพี่น้องตูดตูด โอเค
ใช่ป่ะยาวไปทางนั้น
นี่หมด หามาเยอะบ่เห็น
บ่เห็นบ่
ตายเนาะบ่ยาวหมักทางปลายเหรอ อยู่บ่
เอาทางปลายเฮาใส่ว่าความสูงค่ำขึ้นเด้แม่แม่ ตั้งเถื่อมันหงิ่งมากะครับไว้
บ่ได้ครับกัน ประมาณนั้น
เบิ่งนำกันเด้อและกูเพิ่นว่า
เออให้ช่างเพิ่นนั่นแหละเบิ่ง
ช่างเพิ่นเสียนตาเบิ่งบัดเดียวก็โอ้อยู่ดอก
นั่นแหละ
ตัวนี้ ถือหูถือหูระบ่นี่ฮะ ถือหูระบ่บ่ได้ปีนบ่
ถือหู
ถือแล้ว ถือบ่อันหูที่ว่าเพิ่นว่า
สิเสียบเล็กเสียบลาน
แม่แม่เสียบเล็กเสียบลาบ่หูพี่น้อง
อ่า
ญาติว่าบ่ถึงแล้ว หมุนก่อน บ่ยาก
มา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  อึบอึบอึบอ่ะ
บ่ได้ต่ำๆเลยอยู่น่ะ
ไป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 
เด้อ เอา พอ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 บ่ เสายังโอ้ยแห้ง
บาดนี้
เออเออทีนี้บ่
แนมน้ำเด้อเพิ่นบอก
เอาก็คักได้
เสา ลมมาแนมน้ำเด้อว่ะ
บ่มันมันมีเฮาเฮาได้ยินมาทีนึงเลยก็มัน มันล่มนะ มัน
นั่น
กัน
แล้วว่าอยู่ให้ถือ หูบ่ถือหูเลยดิฮะ
คือมัน ธรรมดาเฮง
หมุนมาบี้มันฮะ
แต่แต่กล้องไผ
กล้องไปเลยนี่
สบายดีแต่กล้องไผกำไผบ่
บ่แม่น
ของไผซะ
กล้องข่อยผู้ผมมาจิกผู้กูตั้งไว้ไกลโลด
โอ้ เกิน สบายดีเด้อสบายดีเด้อ
บ่มีมือสบายดีเด้อข้าไม่เลย
คักแน่ลีเนาะป้าผู้ตั้งไว้ผู้แบบใส่เลนส์ซูมเลย
เสียงนี่บ่ต้องว่าบ่
ฮะ
เสียงนี่
พวก กูเคยยังกลัวดิ
เอาภาพเอากระเพาะ
แล้วก็เห็นคักแค่เลย
เพราะว่าของคนอื่นมีเสียงแล้วของเขาเอาแบบเงียบเลยนะ
อ่าเอาแบบเอาแบบเบื้องหลังเอาเบื้องหลังเลย
เอาแบบสมอยสมีเลย
อ่า
มิดชิมินกินสมอยเลยก่อนปานพอเรียนถึงกูไม่แล้ว
พอเห็นคือว่า โอ้ย
เอาก็มันนี่ได้ยินเช่นเหนียวว่าหางเอียนน่ะนะ
อ่า
เจ้าบ่ได้ยินว่าสานิทานเพิ่นเว้านะ ข่อยก็เลยว่าเอาปล่อยถึงกูไม่บ่ปล่อยลงตบเนาะ
อ่า
เสดียนได้เสียงเหนียวจะว่าขึ้นต้นไม้อะเอาว่าหลายปัญญามันยืด ว่าหลายปัญญาพี่น้องเลยเอาให้แล้วมันยืดคนแดดได้นี่
มามามา
ผมไม่บ่เห็นหยังเอ้า
โจมมาเป็นหยังวะ โจมมาลง มาทิ่มรถ มันหนัก
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหน้าก่อนตุ๊ดไปหน้าก่อนจังนะ
เด้อมือเด้อ
สองอ๊บอ๊บ
ถอดไปไว้
โอเค มา
ฮู้แล้วบ่ถือฮู้แล้วบ่
ถึงแล้วถึงแล้ว
เช้านาหูเดียว
บ่มีพลาดบ่มีพลาด
เช้านานี่ชีหูนึง
เบิ่งเด้อสองคนนั่นน่ะอันนั้นไหวบ่
เฮ้ยเฮ้ยบ่ยาวเราบอกเด้อ
มา
โจ๊กเข่าได้นี่
หนึ่งสองอ๊บอ๊บสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ๊บอ๊บ เสียงขอเสียงแน่อ๊บอ๊บ บัดเสียงนะจัก เป็นเฮงล่ะ
โอเคบาดนี้
โอเคเรียบร้อย
ตั้งครบเป็น
เอายวดยวดสักบาทเชียร์อาหารบาทนี้ไอ้โบเมนเนาะ อ่าเรียบร้อย
ยอดสุดยอด
เออ
เรียบร้อยร้อยสุดมันบ่ทิ้งเราได้
ม่วนละ
โค้งโค้งนะ โค้งนะบาดนี้บ่ทิ้งเลย
สบายดีสบายดี
น้องวิ่งนำเด้อ
อ่า พี่น้องเลย มามามา มาผู้ใดท่านได้กินนะมาเด้อ กินน้ำก่อน มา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 สักแก้ว มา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  อิ่มร้อย อ่ะ น้องมิ โดยสบายดี ป้าโซ
เป็นอะไร
ฮะ
ลองแห้ง
เออมันก็ชงรงเชงเลงอยู่ช่วงนอนเลยบ่านี่
เอ้า
อ่ากี่ใบสิง่วงนอนอยู่
โอ้ตื่นตานอนจั่ว
อืม ป้าโซ
ทางช่างมัน พิจารณาเอา
เนาะ โดยโดย มาเด้อไปซะได้ได้เอ็มลงเอ็มร้อยมาเอาเด้อบ่กำไพเอาบ่ ฮะ ฮะ บ่ เด้อ อ่า
แต่จับดินบล็อกตาดินบล็อกคนบ่จ้ะ
แมน
บ่ได้ยกเลยเนาะ
บ่ได้ยกมีแต่ย่อเอา
ยกแต่อยู่เฮือน
เฮ็ดอยู่บ่ดินบล็อกเดี๋ยวนี้นะ
เศร้าเฮ็ด เศร้าเฮ็ดแล้ว
แม่นบ่
แม่น คันว่าข่อยเฮ็ดบ่บ่เห็นข่อยพี่ดอก
อืม
เศร้าโดน
บ่เข้ามาเฮ็ดให้แก้มาช่วยแล้วจักร้อยจักใดนี่
เศร้าเฮ็ดแล้วเศร้า
ว่าไว้นั่นได้
เอ้ยเศร้าเฮ็ดแล้วช่วงนี้บ่มีคนงานบ่มี
อันนั้น เพิ่นผลิตดินบล็อกพี่น้องไงอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ อ่า
สบายดี
เศร้าแล้ว
โดย
สบายดีบ่เตียง
โดยโดยสบายดีสบายดีเอาไม่เอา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 
กันมาหากันมาพ่อครั้งแรกได้นี่ฮะ
ฮะ
มาพ่อเจ้าครั้งแรกได้นี่ฮะ
พ่อครั้งแรกได้คือเจอกันเลยอยู่
ที่ได้ปากได้ว่าน้ำมันนี่แล้ว
อ่า เอาตะกอยตะกอนเขาคอยไปชื่อเอ็มร้อยเฮือนเจ้าเจ้าบ่รู้เอาน้ำข่อยบ่จ้ะ
แม่นอยู่ตะกี้ผูก
คือไปชื่อปูนช่วยอยู่เนาะ
มาพ่อทั้งนี้แล้วเนี่ยฮะ
เออมาพ่ออยู่บ้านนี่บ่
มาให้เอ็มร้อยกินบ่นี่ฮะ
เอาก็ให้กินนี่แล้ว
อ๋อเอ็มร้อยห้าสิบพี่น้อง
เดี๋ยวเจ้าจะชื่อก็ได้
มาทางพี่ขอบใจขอบใจเลย
โดย
อ่าถูก
แทนอันไอ้
แห้งก็มีน้ำให้ฝุ่นแห้ง ผ่อนกำลังอีก
โดย
เติมเข้าไปอีกร้อยห้าสิบพี่น้องคือชิมาเลยล่ะ
แม่น
เอาแสดงแสดงว่าเติมแล้วบ่ รุ่นไหนได้ร้อยหนึ่งเนาะ
บ่มีเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
มีแต่ร้อยห้าสิบ
แล้วเราเมื่อกี้นี่เบิดร้อยหนึ่งเรารุ่น
ร้อยหนึ่งแห้ง
รุ่นใดเลยเหรออ๋อ
แห้งเบิด
แห้งเบิดร้อยหนึ่ง เติมเขาร้อยห้าสิบเรือห้าสิบอ่ะนี่
โดย
เออ
สามสิบไป
เอาเอาเอาอันนาช่างช่างได้ทีมงานไผ่ท่านได้ได้ ได้เบิดได้หรอบ่
ซีมึงดูนี่
โอเคโอเคพี่น้องเลย อ่ะเติมอันพลังก่อน
เติมพลังก่อน
เอ็มร้อยห้าสิบ
มีบุญเพิ่มไหมผมเพิ่มวิตามิน บี สิบสอง
พูน
สองเท่า
เนี่ยอ่านข้างอ่านนี่ด้วย
สองเท่า
แน่ลี
สาวสี่ได้เนาะ
สาวสี่ จากสิบสองมาเป็นอีกสิบสองสาวสี่
แมน
ก่อนสิกินก็ไม่ธรรมดา บ่ได้หา
วิธีนี้ตองพลึกอีดีนี่ สแก้วได้สปอนเซอร์สแก้ว โดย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  อ่า
น้ำดื่มวันละสาม
ลูกให้นี่นะ
จังว่า กินไม่ได้จังกินขนมนกหลาเด้อนี่ได้เพื่อน ลูกหลานนั่นแหละพี่น้องเลย
หูแค่ไหนก็บอก
หูอยู่ <laughs> มาเรียบร้อยร้อยเรียบบาทนี่ ปาติโต
แต่ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เตียง
อ่า
เทหัวอยู่
เออกันหางัดเอา
แมนมี
หางัดหาเงี้ยงัดทั้งงัดแล้วบาทนี้นะ
งัดเอาบาทนี้
อ่า บ่มันต้องเสียนให้มัน อ่า เที่ยงมันตรงพี่น้องเลยเนาะ ปาติโต ฮ้อนแดดแจ้งๆขนาดพี่น้องเลยขนาดตอนเช้าแล้วนี่ตอนกลางเว้นยังมือว่าถึงเลยเนาะ อ่าตัว เอาพี่น้องเอ้ย เรียบเตียงก็ อ่าสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิไปหาเบิ่ง อ่าแนวแนวกินแนวยากได้พอ ยังบ่มีหยังเลยบ่ เออมีแต่สิออกไปเบิ่งอยู่โรงเรียนนั่นแหละแต่เอาชิ้นหมูชิ้นหยังชิ้น อันนี้มามาชูกันกินเนาะ นี่เพิ่นก็หาหมู่คู่ญาติพี่น้องเพิ่นใกล้เพิ่นเคียงมา ยกเสาซอยก็ต้องมีแนวกินให้เพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปมีแต่ว่าข้าวเช้ากินมาแล้วบ่ ปั้นแล้วเนาะยังแต่ตอนนั้นนี่แหละเนาะสวยๆจักหน่อยนี่แหละเนาะ โอเคพอดีฉันนะเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่าว่ามันนั่นโพดนะ มีแต่ มันก็ทันได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาเซียนใช่ให้มันนั่นเอาตั้งขึ้นซื่อๆ เดี๋ยวจังว่ากันเนาะ อาจจะได้ก็พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณามื้อนี้เลิกงามยามดี เป็นออกใหม่สี่ค่ำเลยเนาะบ้านเฮาเนาะ ออกใหม่สี่ค่ำเดือนหกพี่น้องเอ้ย อ่ากงกับวัน เสาร์เนาะ อ่าวันเสาร์วัน อ่าที่สิบเอ็ดพี่น้องพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามือตั้งเสาเฮือนน้องปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลิกงามยามดีว่าซั่นอ่ะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนและก็ขอบมุกขอบใจด้วยว่าขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ฝากเงินเข้ามา สมทบเฮ็ดเฮือนน้องปลาผู้ละเล็กผู้ละน้อยแต่ว่ามันก็ยังขาดหลายอยู่ตอนนี้ก็พอแล้วค่าสร้างพี่น้องนี่เนาะ อ่าแล้วก็บ่เตียงก็สิพยายามเฮ็ดให้น้องเพิ่นเห็นดีที่สุดจังใดก็ ฝากพี่ฝากน้องพิจารณาและก็ให้กำลังใจนำกันในเด้อพี่น้องเอ้ยอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวออกไปตลาดตะลีไปซื้อชิ้นหมูชิ้น อ่ายังมาให้ชูเพิ่นกินก่อนชูผู้เนี่ยผู้เพิ่นยกเสายกหยังนี่แหละพี่น้องให้กินเนาะอ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย